ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมนำเสนอรายการนะครับหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ ไบเดนเตรียมเยือนฮาวายสัปดาห์หน้าขณะที่ยอดเสียชีวิตจากไฟป่าทะลุ 100 รายแล้ว เปียงยางยืนยันทหารอเมริกันขอลี้ภัยเกาหลีเหนืออ้างหนีเหยียดผิวในกองทัพ คาดทรัมป์ขึ้นศาลต่อเนื่องหลังถูกฟ้องหลายคดีกระทบหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีปีหน้า จีนเลิกรายงานตัวเลขว่างงานคนหนุ่มสาวหลังสถิติพุ่งต่อเนื่อง ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานตรวจสอบข่าวเช่นเคย จริงหรือไม่ทางการจีนไม่ยอมรับว่าจงใจผันน้ำท่วมเข้าเมืองเล็กเพื่อปกป้องกรุงปักกิ่ง ส่งท้ายวันนี้เป็นรายงานทางด้านเทคโนโลยีนะครับหุ่นยนต์แมงกระพรุนผู้พิทักษ์ภาคพื้นสมุทรเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันครับ ครับยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับคุณนพรัตน์สำหรับเหตุการณ์ไฟป่าที่รัฐฮาวายตอนนี้เป็นไรบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ก็ก่อนจะไปดูเรื่องตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับมีรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและสตรีหมายเลขหนึ่งจิลไบเดนจะเดินทางเยือนรัฐฮาวายในวันจันทร์นะครับ
ครับ
เพื่อตรวจสอบความเสียหายจากเหตุไฟป่ารุนแรงครั้งประวัติศาสตร์ที่เผาผลาญเมืองตากอากาศลาไฮนาและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 100 คนแล้วครับ รอยเตอร์อ้างข้อมูลจากแถลงการณ์ของทำเนียบขาวในวันพุธเกี่ยวกับภารกิจเยือนฮาวายของผู้นำสหรัฐและภริยาในสัปดาห์หน้าครับ โดยประธานาธิบดีไบเดนมีกำหนดพบปะกับผู้รอดชีวิตจากไฟป่าและเจ้าหน้าที่ด่านหน้า รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของทางการระดับรัฐและท้องถิ่นของฮาวายด้วย ในวันอังคารนะครับ ผู้นำสหรัฐกล่าวระหว่างการเยือนมิลวอกกี้ว่าตนและภริยาจะเดินทางเยือนฮาวายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่อยากให้การปรากฏตัวของเขากระทบกับภารกิจการค้นหาและเข้าเคลียร์พื้นที่ไฟป่าครับ สำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับคุณทรงพจน์ผู้เสียชีวิตจากไฟป่าในเมืองลาไฮนาเพิ่มเป็น
ครับ
106 คนแล้ว ขณะที่ทางการท้องถิ่นสามารถระบุรายชื่อผู้เสียชีวิตกลุ่มแรก ซึ่งเป็นผู้คนที่อาศัยในเมืองลาไฮนาทั้งสิ้น ด้านกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐส่งทีมงานเพื่อช่วยระบุอัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตจากไฟป่าเพิ่มเติมด้วย ส่วนผู้ว่าการรัฐฮาวายจอชกรีนได้ขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ให้มีความอดทนในช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ครับหลังจากทางการได้รับคำร้องมากมายจากประชาชนให้เข้าถึงพื้นที่ไฟป่าขณะที่การค้นหาผู้เสียชีวิตในพื้นที่ไฟป่าทำได้ราว 32% เท่านั้นและความท้าทายใหม่สำหรับการค้นหาผู้เสียชีวิตคือพายุฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ครับ ก็ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์นะครับหลังจากไฟป่าเผาผลาญเมืองลาไฮนาเมืองตากอากาศสำคัญทางประวัติศาสตร์ในรัฐฮาวายซึ่งทางการก็สามารถควบคุมไฟป่าได้ 85% แล้วในส่วนของผู้รอดชีวิตจำนวนมากก็ได้ย้ายไปพำนักในโรงแรมที่จัดไว้สำหรับผู้ประสบภัยที่เป็นคนท้องถิ่นขณะที่การบริจาคอาหารและสิ่งของจำเป็นต่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายครับ ในตอนนี้นะครับยังมีประชาชนในเมืองลาไฮนาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือและมีรายงานว่าผู้คนเดินทางเท้าหาสัญญาณโทรศัพท์ไปทั่วพื้นที่เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือและมีรายงานเครื่องบินเล็กเปิดลำโพงกระจายเสียงเพื่อเผยแพร่พิกัดที่สามารถรับน้ำและสิ่งของจำเป็นได้ในพื้นที่ประสบภัยนะครับ ผู้คนกว่า 3,000 คนได้ลงทะเบียนเพื่อขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางสหรัฐอ้างอิงจากข้อมูลของสำนักงานรัฐบาลกลางด้านการจัดการเหตุฉุกเฉินหรือว่าฟีมาและคาดว่าตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ ไฟป่าลาไฮนาสร้างความเสียหายไปแล้วราว 3,200 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของบริษัท Karen Clark and Company ซึ่งประเมินจากอสังหาริมทรัพย์ที่มีการประกันรับรองนะครับแต่คาดว่ามูลค่าความเสียหายที่แท้จริงอาจมากกว่านี้เพราะบริษัทระบุว่าอาคารมากกว่า 2,200 แห่งถูกทำลายจากไฟป่าและราว 3,000 แห่งได้รับความเสียหายจากควันไฟและไฟไหม้ครับคุณทรงพจน์
ครับจากสถานการณ์ไฟป่าในรัฐฮาวายนะครับไปต่อกันเลยที่สถานการณ์ที่ยูเครนนะครับ ยูเครนรายงานในวันพุธบอกว่ารัสเซียเนี่ยส่งโดรนโจมตีใส่โกดังเก็บธัญพืชหลายแห่งในเมืองโอเดสซาของยูเครนนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและ ในขณะที่เรือขนส่งสินค้าลำหนึ่งสามารถเดินทางออกมาจากเมืองโอเดสซาได้แล้วท่ามกลางคำขู่ของรัสเซียว่าจะทำลายเรือทุกลำที่ขนส่งธัญพืชออกจากยูเครนนะครับ เรือสินค้าโจเซฟชูซึ่งติดธงฮ่องกงเดินทางออกจากเมืองท่าโอเดสซาในวันพุธหลังจากติดอยู่ที่ท่าเรือแห่งนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเมื่อรัสเซียเริ่มปฏิบัติการรุกรานยูเครนเจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวว่ารัสเซียโจมตีทางอากาศใส่โกดังและยุ้งเก็บธัญพืชหลายแห่งนะครับที่เมืองเรนีบนฝั่งแม่น้ำดานูบซึ่งถือเป็นเส้นทางสำคัญของยูเครนในการส่งธัญพืชออกสู่ตลาดโลก ภาพจากสื่อสังคมออนไลน์แสดงให้เห็นโกดังหลายแห่งถูกทำลายกองเมล็ดธัญพืชและเมล็ดทานตะวันกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณนะครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมารัสเซียระดมโจมตีใส่ท่าเรือของยูเครนและก็โกดังเก็บธัญพืชจำนวนมาก หลังจากที่ถอนตัวออกจากข้อตกลงอนุญาตการขนส่งธัญพืชผ่านทะเลดำ รัฐบาลกรุงมอสโกขู่ด้วยว่าจะเล็งเป้าโจมตีเรือทุกลำที่ขนส่งสินค้าออกจากยูเครน โดยเมื่อวันอาทิตย์กองทัพเรือรัสเซียได้ยิงปืนใหญ่เตือนเรือลำหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปยังยูเครนอีกด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
แม้ว่าจะมีคำขู่ที่ว่านี้นะฮะแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยูเครนก็ได้ประกาศจัดทำระเบียงมนุษยธรรมในทะเลดำเพื่อใช้เป็นเส้นทางเดินเรือของบรรดาเรือสินค้าที่ติดอยู่ในยูเครนมานานหลายเดือนโดยรับรองว่าเรือเหล่านั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับการทหารแต่อย่างใด บริษัทเบิร์นฮาชูชิพแมเนจเมนต์นะครับเจ้าของเรือโจเซฟชูยืนยันว่าเรือลำนี้เดินทางออกจากยูเครนแล้วและกำลังมุ่งหน้าไปยังนครอิสตันบูลตุรกีพร้อมสินค้ามากกว่า 2,000 ตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนักกว่า 30,000 ตันนะครับอย่างไรก็ตามรัสเซียยังไม่ได้ตอบรับนะครับว่าจะเคารพระเบียงมนุษยธรรมที่ยูเครนประกาศไว้หรือไม่ขณะที่บริษัทขนส่งสินค้าและบริษัทประกันต่างๆก็เป็นกังวลต่อความปลอดภัยของเรือสินค้าลำนี้ด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับจากสถานการณ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียไปดูเรื่องของสหรัฐและเกาหลีเหนือกันบ้างครับเพราะเราติดตามมาก่อนหน้านี้ล่าสุดนะครับทางรัฐบาลกรุงเปียงยางออกมายืนยันเป็นครั้งแรกครับว่าได้ควบคุมตัว Travis King พลทหารอเมริกันที่หลบหนีข้ามพรมแดนมายังเกาหลีเหนือผ่านพื้นที่ความมั่นคงร่วมหรือว่า JSA เมื่อเกือบ1เดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
โดยสื่อ KCNA ของเกาหลีเหนือรายงานในวันพุธว่ารัฐบาลเปียงยางอยู่ระหว่างการสอบสวนพลทหารคิงในการบุกรุกเข้ามายังเกาหลีเหนืออย่างผิดกฎหมายและบอกด้วยว่าเขายอมรับนะครับว่ามีมูลเหตุจูงใจมาจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นการทารุณกรรมอย่างไร้ซึ่งมนุษยธรรมและการเหยียดสีผิวภายในกองทัพบกสหรัฐครับ สื่อรัฐบาลเปียงยางยังรายงานด้วยว่าพลทหารอเมริกันวัย 23 ปีผู้นี้แสดงความปรารถนาที่จะลี้ภัยในเกาหลีเหนือหรือไปยังประเทศที่ 3 โดยระบุว่าเขาตาสว่างครับคุณทรงพจน์เกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในสังคมอเมริกันพลทหารทรวิสคิงเข้ามาเป็นทหารเมื่อปี
ครับ
2021 นะครับ เดิมมีกำหนดจะต้องเดินทางกลับสหรัฐเพื่อมารับโทษทางวินัยและเตรียมปลดจากกองทัพหลังจากรับโทษจำคุก 2 เดือนในเกาหลีใต้ด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายก่อนที่เขาจะหลบหนีจากสนามบินเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมและไปร่วมทัวร์หมู่บ้านปันมุนจอมในอีก1วันต่อมาครับ สื่อ KCNA เพิ่มเติมด้วยนะครับว่าพลทหารคิงถูกทหารเกาหลีเหนือควบคุมตัวบริเวณพื้นที่ความมั่นคงร่วมระหว่างที่เขาบอกว่าบุกรุกเข้ามายังดินแดนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งเป็นชื่อเต็มของเกาหลีเหนือนะครับบริเวณเส้นแบ่งเขตแดนทางทหารหรือ Military Demarcation Line ระหว่าง2เกาหลี ด้านกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐต่างไม่สามารถยืนยันรายงานดังกล่าวเกี่ยวกับพลทหารคิงที่ทางเกาหลีเหนือนำมาเปิดเผยได้นะครับและย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดยังคงเป็นการนำตัวพลทหารคิงกลับบ้านและสหรัฐจะใช้ทุกช่องทางที่มีอยู่เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับมีนายทหารสหรัฐ 6 นายที่แปรพักข้ามพรมแดนไปยังเกาหลีเหนือนะครับมีทหารเพียงหนึ่งนายที่กลับออกมาคือ 11 ชาลส์โรเบิร์ตเจนกินส์ที่หนีข้ามพรมแดนไปอยู่ฝั่งเกาหลีเหนือเป็นเวลาถึง 39 ปีครับเขาได้เปิดเผยหลังการได้รับการปล่อยตัวเมื่อปี
ครับ
2004 ว่าเป็นการตัดสินใจที่เขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตด้วยนะฮะเกาหลีเหนือเลือกจะเปิดเผยชะตากรรมของพลทหารคิงออกมาก่อนที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะกำหนด มีกำหนดประชุมหารือด้านสิทธิมนุษยชนของเกาหลีเหนือในวันพฤหัสบดีนี้นะครับคุณทรงพจน์
ครับจากเรื่องของเกาหลีเหนือนะฮะมาฟังข่าวที่เกี่ยวกับการเมืองไทยบ้างคุณนพรัตน์ซึ่งก็ต้องบอกว่าสื่อต่างชาติก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
การประชุมสภานัดต่อไปเพื่อรับรองผู้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจะมีขึ้นในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับตามการเปิดเผยของประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันพุธหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขอให้วินิจฉัยว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซ้ำว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ รอยเตอร์สรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องดังกล่าวเนื่องจากนายพิธาที่ถูกสภาปัดตกในการโหวตนายกมา2ครั้งนั้นไม่ใช่ผู้ร้องเรียนโดยตรงนะครับทางด้านนายพิธากล่าวหลังศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินว่าทางพรรคก้าวไกลยังไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้เพื่อจะตั้งรัฐบาลและว่าปัญหาที่สภาก็ควรจะแก้ที่สภา ประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ภายใต้รัฐบาลรักษาการนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะครับ
ครับ
และรัฐสภาก็ยังเผชิญทางตันในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่มาหลายสัปดาห์หลังจากที่พรรคก้าวไกลที่ชนะเลือกตั้งต้องเผชิญแรงต้านจากสสและสวฝ่ายอนุรักษ์นิยมและกองทัพอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับ จากเรื่องของประเทศไทยนะครับมาดูที่การเมืองสหรัฐที่เรารายงานติดต่อกันหลายวันบ้างนะครับคุณทรงพจน์เป็นเรื่องของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งขณะที่กำลังต้องเดินหน้าหาเสียงเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2024 มีการคาดกันว่าการที่เขาถูกฟ้องในหลายคดีอาจทำให้เขาต้องใช้เวลาหลายวันในศาลแทนที่จะได้เดินทางไปหาเสียงตามรัฐต่างๆครับในวันจันทร์นะครับคณะลูกขุนใหญ่รัฐจอร์เจียเพิ่งมีคำตัดสินสั่งฟ้องอดีตประธานาธิบดีทรัมป์หลายข้อหาสืบเนื่องจากการปฏิเสธและการแทรกแซงการเลือกตั้งเมื่อปี 2021 ที่เขาพ่ายแพ้ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งทำให้ทรัมป์อาจต้องขึ้นศาลในรัฐจอร์เจียหลายสัปดาห์ในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าครับ คดีดังกล่าวเป็นคดีที่ 4 นะครับที่ทรัมป์ต้องขึ้นศาลซึ่งก็ก่อนหน้านั้นเป็นคดีปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจในรัฐนิวยอร์กและคดีเก็บเอกสารลับโดยมิชอบในรัฐฟลอริดาครับ รวมทั้งหมดนะครับทรัมป์ถูกฟ้องร้อง 91 กระทงใน 4 คดี ตั้งแต่ข้อหาขู่กรรโชกไปถึงการละเมิดคำปฏิญาณเข้ารับตำแหน่ง การสมคบคิดปลอมแปลงเอกสาร การแสดงเอกสารปลอม ตลอดจนข้อหาอื่นๆครับ การต่อสู้ทางกฎหมายดังกล่าวก็อาจทำให้ทรัมป์ต้องเสียเวลาไม่น้อยนะครับในกระบวนการพิจารณาคดีเหล่านั้น และหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็อาจถูกจำคุกหลายปีด้วย แต่ทรัมป์ก็กล่าววิจารณ์การฟ้องร้องดำเนินคดีต่อตนนะครับว่ามีนัยยะทางการเมืองเพื่อสกัดกั้นการหาเสียงของตนเองนะครับ
ครับมาดูเงื่อนเวลาของทรัมป์ทั้งในส่วนของการหาเสียงและการขึ้นศาลในปีหน้าบ้างนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับบรรดาผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันเนี่ยก็จะต้องเริ่มเข้าคูหาเลือกตั้งกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนพรรคเพื่อลงชิงชัยประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนปีหน้ากับประธานาธิบดีโจไบเดนนั่นเองนะฮะผลการสำรวจบอกว่าตอนนี้ทรัมป์ยังคงมีคะแนนนิยมนำหน้าผู้สมัครคนอื่นๆและแม้ว่าคะแนนดังกล่าว จะได้รับผลกระทบจากคดีฟ้องร้องต่างๆแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
การดีเบตระหว่างผู้ลงสมัครในพรรครีพับลิกันจะมีต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีหน้านะฮะไปจนถึงช่วงกลางปีหน้าและในเดือนกรกฎาคมพรรครีพับลิกันก็จะจัดประชุมใหญ่ที่รัฐวิสคอนซินเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการว่าใครที่จะเป็นตัวแทนพรรคก็เรียกว่ามี ค่อนข้างยุ่งกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับพรรครีพับลิกันในช่วงต้นปีหน้าในช่วงครึ่งแรกนะฮะ
ครับ อืม
ขณะเดียวกันทรัมป์เนี่ยมีกำหนดขึ้นศาลที่รัฐนิวยอร์กในเดือนมีนาคมแล้วนะครับในคดีปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจเพื่อซุกซ่อนเงินค่าปิดปากมูลค่า
ครับ
130,000 ดอลลาร์ที่จ่ายให้กับดาราหนังผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ
ในเดือนพฤษภาคมอีกนะครับทรัมป์มีกำหนดขึ้นศาลรัฐฟลอริดาเพื่อพิจารณาคดีที่เขาถูกกล่าวหาว่าเก็บซ่อนเอกสารลับของทางการไว้ที่บ้านพักตากอากาศในรัฐฟลอริดานั่นเอง สำหรับคดีที่ทรัมป์ถูกฟ้องในกรุงวอชิงตันนะครับในข้อหาพยายามคว่ำผลการเลือกตั้งนั้นมีกำหนดจะเริ่มพิจารณาในเดือนมกราคมแต่ก็คาดว่าทีมทนายความของทรัมป์ก็จะขอเลื่อนออกไปส่วนคดีล่าสุดที่ถูกฟ้องที่รัฐจอร์เจียนะครับอัยการผู้ยื่นฟ้องคดีนี้บอกว่าจะขอให้ศาลเริ่มกระบวนการพิจารณาคดีภายใน6เดือน
อืม
ก็เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีหน้าเนี่ยอดีตประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันแบบว่าติดๆกันเลยนะฮะจากทั้ง 4คดีที่ว่านี้นะครับในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของการหาเสียงด้วยนะฮะ
ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ
ไปกันต่อนะครับคราวนี้ กลับไปที่จีนบ้างคุณนพรัตน์นะฮะเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ในจีนในช่วงที่ผ่านมานะครับจากพายุโซนร้อนทกสุรีเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นร้อนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่อรัฐบาลจีนที่ตัดสินใจปกป้องกรุงปักกิ่งเอาไว้ก่อนด้วยการสั่งให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเสียสละนะครับให้กับกรุงปักกิ่งแต่กระบอกเสียงของรัฐบาลกลับออกมาปฏิเสธ
ครับ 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 อืม
เสียงวิจารณ์เสียงกลด่าของประชาชนที่ว่านี้นะครับว่าบอกว่าไม่เป็นข้อมูลความจริง
ครับ
ทางโพลีกราฟของ VOA ก็ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ
ผลเป็นอย่างไรคุณนพรัตน์
เขาต้องเท้าความเหมือนเดิมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คือระหว่างช่วงวันที่ 29 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ พายุโซนร้อนทกสุรีนำพาสภาพฝนที่บอกตกหนักที่สุดในรอบ 140 ปี ไปยังกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนนะครับ
ครับ
โดยทางรัฐบาลรายงานว่าข้อมูลจนถึงวันที่ 9 สิงหาคม มีผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้อย่างน้อย 33 คนแล้ว และยังน้อยมีอีก
ครับ
18 คนที่ยังสูญหายอยู่นะครับ แต่หูซี่จินเป็นนักเขียนบทความวิเคราะห์การเมืองและอดีตบรรณาธิการใหญ่หนังสือพิมพ์ Global Times ของรัฐบาลกรุงปักกิ่ง ออกมา ออกโรงปกป้องรัฐบาลจีนผ่านแพลตฟอร์มเว่ยโป๋นะครับสื่อสังคมออนไลน์ของจีนด้วยการระบุว่าตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลไม่มีการระวังภัยไม่มีการเตรียมความช่วยเหลือกู้ภัย อาจไม่ได้มาจากความจริงส่วนใหญ่เป็นเรื่องของประชาชนออกมาระบายอารมณ์เท่านั้น
อืม
ฝ่ายโพลีกราฟตรวจสอบแล้วก็พบว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความเท็จครับ เพราะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตในจีนนั้นพุ่งเป้าไปที่การตัดสินใจของทางการที่ผันน้ำปริมาณมากถึง
ครับ
1,800 ล้านลูกบาศก์เมตรจากภาวะน้ำท่วมใหญ่ในมณฑลเหอเป่ยเพื่อปกป้องกรุงปักกิ่งและเมืองเทียนจินซึ่งเป็นเขตเทศบาลสำคัญของประเทศครับ
แล้วในความเป็นจริงเป็นอย่างไรฮะเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่รอบๆรอบๆกรุงปักกิ่ง
ครับยกตัวอย่างนะครับรายงานข่าวบอกว่าเขต เหมินโถโกทางตะวันตกของกรุงปักกิ่งนะครับมีฝนตกหนักและน้ำท่วมรุนแรงจนทำให้ประชาชนราว
ครับ
310,000 คนต้องใช้ชีวิตแบบ จมน้ำนะครับแล้วก็บ้านเรือนเกือบ
อืมฮึ
35,000 หลังได้รับความเสียหายหนังสือพิมพ์ดิจิทัลชื่อ The Paper ของทางการจีนก็รายงานวันที่ 1 สิงหาคมนะครับว่าทางการเนี่ยทำการสูบน้ำออกจากกรุงปักกิ่งด้วยการเปิดโซนควบคุมน้ำท่วม 7 จุดในพื้นที่ลุ่มต่ำครับซึ่งแผนการทั่วไปของกรุงปักกิ่งปกติเนี่ยจะใช้แม่น้ำเป็นเส้นทางปล่อยน้ำที่ท่วมแล้วก็ใช้อ่างเก็บน้ำเป็นที่กักเก็บน้ำส่วนเกินแต่ว่าแผนการดังกล่าวในครั้งนี้ล้มเหลวครับเนื่องจากเกิดปริมาณฝนมากเป็นประวัติการณ์
ครับ ครับ ครับ
กรมบริหารงานฉุกเฉินของเหอเป่ยจึงตัดสินใจเปิดพื้นที่ลุ่มสำหรับการกักเก็บน้ำ7แห่ง และแจ้งประชาชนในมณฑลนี้ว่าที่อยู่ในพื้นที่
อืม
มันมีคือรัฐนี้เป็น มณฑลนี้นะครับมันเหมือนตัวยูมัน
ครับ
ล้อมทางกรุงปักกิ่งอยู่3ด้านเลย
อ๋อ
ให้เตรียมอพยพหนีน้ำแล้วก็ทำการเปิดประตูน้ำแล้วก็ทางน้ำล้นเพื่อให้น้ำออกจากกรุงปักกิ่งออกมาที่เขตจิงไห่เมืองเทียนจินซึ่งอยู่ติดกับมณฑลเหอเป่ยก็เป็นที่ตั้งของระบบกักเก็บน้ำท่วมเหมือนกันทางการท้องถิ่นขอให้ประชาชนราว 30,000 คนใน 23 หมู่บ้านออกจากบ้านเรือนตนเองเช่นกันมีจดหมายนะครับที่เขาบอกว่าส่งให้กับประชาชนทุกคนในเมืองเทียนจินเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมเจ้าหน้าที่เขตรายหนึ่งอ้างคำพูดมาบอกว่าเรากำลังเสียสละตัวเองเพื่อช่วยประเทศของเราเรากำลังช่วยปักกิ่งและเทียนจินประวัติศาสตร์จะจดจำเราตลอดไปครับ
ครับก็ดูเหมือนว่าทางการก็พยายามที่จะบอกกับประชาชนนะฮะบอกว่าจะมีแผนการเนี่ยคือผันน้ำออกจากกรุงปักกิ่งแล้วทำไมยังมีเสียงด่าในโลกออนไลน์
ครับ ครับ ก็กลับไปที่เหอเป่ยเขาบอกประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยใช้สื่อสังคมออนไลน์ออกมาร้องเรียนบอกว่าตนไม่รับการแจ้งล่วงหน้าเลยว่าทางการจะทำอะไรนะฮะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยมีเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำมณฑลเหอเป่ยหนี่เย่เฟิงบอกว่ามณฑลเนี่ย
ครับ
จะเดินหน้าสร้างคูเมืองสำหรับเมืองหลวงด้วยทำให้มีเสียงกลด่าผ่าน
ครับ
สื่อสังคมออนไลน์มากมายนะครับสุดท้ายก็ถูกเซ็นเซอร์ไปแล้วทั้งทางบนเวยโปและก็ WeChat นะครับส่วนเขตจิงไห่เชียงจีนที่เราบอกไปว่ามีการขอประชาชน 23 หมู่บ้านอพยพไปความจริงเนี่ยหน่วยงานที่ดูแลเนี่ยเขาดำเนินการปล่อยน้ำไปตั้งแต่ก่อนจะแจ้งแล้วนะครับ
ครับ
ข้อมูลจาก The Paper ก็ระบุว่ากรมทรัพยากรน้ำจีนเปิดเผยตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมแล้วว่าทางการเนี่ยจะทำการชดเชย ให้กับประชาชนในพื้นที่กักเก็บน้ำท่วมแล้วก็บอกว่าทุกคนกำลังเสียสละครอบครัวเล็กๆของตนให้กับครอบครัวที่ใหญ่กว่าประชาชนก็โกรธแค้นและถามว่ารัฐบาลทำไมท้องถิ่นถึงไม่ทำอะไรให้กับพวกตนเลยแล้วก็รอยเตอร์ไปสัมภาษณ์ประชาชนเมืองจัวโจวซึ่งเป็นเมืองที่เสียหายหนักนะครับจากการน้ำท่วมเนี่ยเขาบอกเขาติดในอพาร์ตเมนต์3วันไม่มีไฟฟ้าใช้ถามว่าเขาบอกว่าอันนี้
อ๋อ ครับ
quote มานะที่อื่นคุณเห็นผู้นำต่างๆเร่งออกมาอยู่แนวหน้าช่วยประสานงานการกู้ภัยแต่ที่จัวโจวทุกคนอันตรธานหายไปหมดนะครับชาวเน็ตในจีนคนหนึ่งออกมาล้อเลียนโพสต์ของ หูซี่จินอดีตบรรณาธิการใหญ่นะครับ
ครับ
Global Times ด้วยการเขียนตอบว่าถ้าคุณบอกว่านั่นไม่ใช่ความจริงงั้นเราคงไม่มีคนเสียชีวิตสักคนหนึ่งแล้วก็ไม่มีคนสูญหายด้วยสิ
อืมโอเคโอเคครับก็คือการทำงานของรัฐบาลนะฮะกับความไม่พอใจของประชาชนนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ คุณนพรัตน์พูดถึงนะฮะก็เป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับจากโพลีกราฟออกมานะครับติดตามได้ทาง
ครับ
VOA เว็บไซต์เรานะครับ voathai.com รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ YouTube Twitter แล้วก็ตอนนี้เป็น X แล้วนะฮะแล้วก็
ครับ
Instagram กับทาง Facebook ด้วย
Facebook แล้วก็ Spotify
Spotify ด้วยขอบคุณครับคุณนพรัตน์
ด้วยครับ
ครับจากเรื่องน้ำท่วมในจีนไปที่เศรษฐกิจจีนกันต่อเลยนะฮะ
ครับ
จีนประกาศยกเลิกการรายงานตัวเลขอัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวไปแล้วนะครับในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปหลังจากตัวเลขที่ว่าเนี่ยพุ่งเป็นสถิติใหม่เพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับโฆษกสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนนะครับฝูหลิงฮุยแถลงข่าวว่าได้ยกเลิกการเผยแพร่รายงานอัตราการว่างงานในกลุ่มคนหนุ่มสาวในเขตเมืองที่มีการระบุช่วงอายุตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ โดยเขาบอกด้วยว่ามีความกังวลเกี่ยวกับตัวเลขการว่างงานของเยาวชนและคนหนุ่มสาวในจีนโดยให้เหตุผลว่าคนช่วงอายุดังกล่าวนั้นเรียนหนังสือมากขึ้นซึ่งอาจทำให้สถิติคลาดเคลื่อนได้นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าผู้ที่จบการศึกษาในปีนี้ต่างหางานทำกันได้แล้วทั้งนั้นซึ่งทำให้อัตราการจ้างงานในหมู่ผู้จบการศึกษาระดับปริญญานั้นสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้อัตราการว่างงานของชาวจีนอายุ 16-24 ปีพุ่งสูงทำสถิติใหม่ในเดือนเมษายนที่ระดับ 20.4% นะครับซึ่งถือเป็นสถานการณ์เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเนี่ยเริ่มรายงานสถิตินี้มาตั้งแต่ปี 2018 นะครับแต่หลังจากนั้นในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนตัวเลขดังกล่าวก็สร้างสถิติใหม่ต่อเนื่องคือพุ่งสูงเลยนะฮะ
ครับ อืม
20.8% และ 21.3% ตามลำดับจนล่าสุดรัฐบาลกรุงปักกิ่งก็ตัดสินใจยุติการเผยแพร่ข้อมูลอัตราการว่างงาน ซึ่งก็เป็นดัชนีสะท้อนนะครับว่า เศรษฐกิจใหญ่ของจีนซึ่งมีขนาดเป็นอันดับ2ของโลกกำลังเผชิญปัญหาในการฟื้นตัวจากการล็อกดาวน์ของโควิด
อืม
-19 นั่นเองครับคุณนพรัตน์
ครับมาดูข่าวการพักร้อนของมะเขือเทศที่อินเดียกันบ้างครับ
ครับ
เป็นเรื่องของธุรกิจฟาสต์ฟู้ดชื่อดังนะครับ Burger King ตัดสินใจนำ กับมะเขือเทศจากเมนูอาหารต่างๆหลายสาขาของตนทั่วอินเดียนะครับเพราะว่าพิษ พืชผักราคาแพงกระทบผู้บริโภคแล้วก็ธุรกิจอาหารทั่วประเทศนะครับ
อ๋อ ครับ
รอยเตอร์รายงานเมื่อ 16 สิงหาคมว่า Burger King อย่างน้อย 2 สาขาในอินเดียประกาศว่าแม้แต่มะเขือเทศยังต้องการวันหยุดเราไม่สามารถใส่มะเขือเทศในอาหารพวกเราได้ทางบริษัทระบุเพิ่มเติมว่าการขาดแคลนมะเขือเทศทำให้เกิดปัญหาด้านคุณภาพของวัตถุดิบด้วยนะครับปัจจุบัน Burger King มีสาขาทั่วอินเดียประมาณกว่า 400 แห่งนะครับก็เป็นอีกแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดหนึ่งที่เจริญรอยตามแนวทางของ McDonald's กับ Subway ที่ตัดสินใจเอามะเขือเทศออกจากเมนูไปเพราะว่าราคาอาหารพุ่งสูงทั่วประเทศนับตั้งแต่ต้นปี 2020 นะครับ วิกฤตมะเขือเทศครั้งนี้เขาบอกเกิดขึ้นในช่วงที่ราคาพืชผักประเภทอื่นๆแพงขึ้นถึงเกือบ 5 เท่าตัวเลยนะครับคุณทรงพจน์
ครับ
แล้วก็ทางรอยเตอร์รายงานว่าข้อมูลเงินเฟ้อกรกฎาคมพบว่าสินค้าประเภทพืชผักของอินเดียเนี่ยสูงขึ้นถึง37%ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ครับไม่รู้จะส่งผลกระทบถึงซอสมะเขือเทศหรือเปล่านะ
อืม
อันนั้นถ้าอันนั้นนี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็
ต้องรอดู ครับ
กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับซอสมะเขือเทศนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปไปฟังข่าวกีฬาและรายงานทางด้านเทคโนโลยีกันบ้างครับ
อืม ครับ
เอา stock market กันก่อนนะครับเร็วๆเลยคุณนพรัตน์ดาวโจนส์ลดลง
ครับเป็นไงบ้างครับ
181 จุดปิดที่ 34,766 จุดนะครับ Standard & Poor's ลดลง 34 จุดปิดที่ 4,404 จุด NASDAQ ลดลง 156 จุดปิดที่ 13,475 จุดส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตอนนี้1ดอลลาร์แลกได้35บาท48 สตางค์แล้วนะครับ
อืม ครับ
ข่าวกีฬาอย่างที่บอกไปนะครับเป็นฟุตบอลโลกหญิง 2024 ล่าสุดก็ได้ทีมที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันแล้วก็คือทีมชาติอังกฤษเขาเรียกว่าสิงโตสาวนะฮะเป็นฉายาของเขากับทีมชาติสเปนนะครับหลังจากที่อังกฤษเนี่ยเอาชนะเจ้าภาพออสเตรเลีย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
3-1 ในวันพุธนะครับส่วนสเปนก็สามารถเอาชนะสวีเดนเข้ามาได้2-1นะครับ
ครับ
ก็ทั้ง2ทีมนะฮะยังไม่เคยสัมผัสกับแชมป์ฟุตบอลโลกกันมาก่อนทั้งคู่นะครับยังไม่เคยเข้าชิงชนะเลิศกันเลยต้องมาเจอกันนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่นครซิดนีย์นะครับส่วนออสเตรเลียก็จะไปชิงที่3กับสวีเดนนะครับก็ถือว่ามาไกลมากนะครับสำหรับออสเตรเลียซึ่งต้องบอกว่าเป็นม้ามืดรายการนี้ด้วยนะครับคุณนพรัตน์
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
จากเรื่องของกีฬาเราไปส่งท้ายกันเรื่องของรายงานทางด้านเทคโนโลยีบ้างนะครับ มีเรื่องของหุ่นยนต์แมงกระพรุนช่วยสำรวจมหาสมุทรเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะฮะคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานของผู้สื่อข่าวสตีฟบาราโกนามาเสนอส่งท้ายครับ
อืม ครับ
วิธีการเคลื่อนตัวในน้ำของแมงกะพรุนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์จากสถาบัน Max Planck Institute ในการพัฒนาหุ่นยนต์
This robot described in the journal
ซึ่งจะช่วยให้นักวิจัยสามารถเรียนรู้
Advances.
เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นที่
It could help researchers learn more about the vast, unexplored areas
กว้างใหญ่ในมหาสมุทรโลกที่ยังไม่เคยได้รับการสำรวจมาก่อนค่ะ
Robot designers admired
นักออกแบบหุ่นยนต์ได้อธิบายไว้ในรายงานที่ตีพิมพ์อยู่ในวารสาร Science Advances ว่า
and you can find them in all marine environments,
แมงกะพรุนเป็นนักว่ายน้ำที่ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก
to the poles, the water surface to the
สามารถพบได้ในทุกสภาพแวดล้อมทางทะเล ตั้งแต่เขตร้อนไปจนถึงขั้วโลกและจากผิวน้ำไปจนถึงใต้ทะเลลึกค่ะ
And so for engineers, when you see an example like that in the water, I think a natural next step is to say, can we build something
จอห์น ดาเบรีจากสถาบัน California Institute of Technology กล่าวว่า
that's as successful as the real one?
ในมุมของนักวิศวกรเมื่อได้เห็นการเคลื่อนตัวของแมงกะพรุนในน้ำ เรา คิดต่อยอดว่าเราจะสามารถสร้างหุ่นยนต์ที่เคลื่อนตัวเหมือนแมงกะพรุนของจริงได้หรือไม่
He says it goes beyond what other models
แม้ดาเบรีศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมของ Caltech จะไม่ได้ร่วมการออกแบบครั้งล่าสุด แต่เขาก็บอกว่าหุ่น ยนต์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่าหุ่นยนต์รุ่น
The robot can grab itself
อื่นๆค่ะ
or team up with others to carry things it can't carry alone.
หุ่นยนต์ แมงกะพรุนนี้ไม่เพียงแต่จะว่ายน้ำได้ ดี แต่หนวดของมันยังสามารถหยิบวัตถุต่างๆได้ด้วยนะคะ
Or it can pull jellyfish along in its wake, says co-designer.
It can even handle very soft objects without touching.
ฮยองจุนจู ผู้ร่วมออกแบบหุ่นยนต์กล่าวว่า หุ่นยนต์แมงกะพรุนนี้สามารถยกสิ่งของที่นิ่มมากๆ โดยที่ไม่ต้องสัมผัส เช่นไข่ปลา
Ju says it could help biologists study sensitive environments
ซึ่งนักชีววิทยามักจะมี ปัญหาในการเก็บตัวอย่างอัน บอบบางนี้อยู่เสมอค่ะ
like coral reefs. And it moves quietly
เขาเสริมว่าหุ่นยนต์นี้จะช่วยให้นักชีววิทยาสามารถศึกษาสภาพแวดล้อมที่ละเอียดอ่อน
into material that changes
อย่างเช่นแนวปะการังได้ เพราะหุ่นยนต์สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากและทำงานอย่าง เงียบๆแต่ก็ยังมี
Ju says there's still a lot to do before these jellyfish robots enter service.
อีกหลายอย่างที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงแก้ไขก่อนที่จะนำไปใช้งานค่ะ
To prove that
ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับเรื่องของหุ่นยนต์แมงกระพรุนส่งท้ายข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้นะครับผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
โอ้ตอนนี้เรื่อง AI เรื่องหุ่นยนต์กำลังเป็นที่ต้องการดิฉันเห็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐประกาศรับสมัครผู้เชี่ยวชาญทางด้าน AI เงินเดือนแพงกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนปีละ 400,000 เหรียญสหรัฐอีกสองท่านสนใจไหมคะ
ความสามารถไม่ถึงครับไม่ได้จบด้านนี้มา แล้วกลัวเหมือนกับเหตุการณ์ตอนที่ pandemic เขารับพวกเทคโนโลยีไปเยอะสุดท้ายก็ lay off กันยกเขยงเลยฮะเราจะไม่ต่อเกาะกระแสอย่างง่ายๆครับเดี๋ยวกลายเป็นเหยื่อตกเบ็ด
อ๋อไม่ใจอ่อนง่ายๆนะอยู่กับคุณทรงพจน์นี่แหละ
อ่าใช่
อืม
คุณทรงพจน์
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักไม่ใช่
ใช่ครับ
AI นะคุณ <laughs> ค่ะเผื่อว่าสนใจดิฉันก็เห็นโอ้โหทั้ง Netflix ทั้ง Amazon ทั้งอะไรอ่ะธนาคารวาณิชธนกิจ
อืม
อืม
โอ้หลายบริษัทเลย Google ก็ประกาศรับมีหลายตำแหน่งเลยยังไม่รวมโบนัสนะตัวเลขที่ประกาศหลายแสนเหรียญสหรัฐเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของทั่วโลกนะเพื่อสู้กับเพื่อไม่ใช่สู้กับเพื่อเอามาใช้เหมือน
อืม ใช่ครับ
Chat GPT อะไรทำนองนี้ไหมคะ
ใช่ครับ AI ตอนนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดนะฮะบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัททางด้านพัฒนา
อืม
AI เนี่ยก็ หุ้นมูลค่าหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยก็มีกำลังที่จะต้องการคนทำงานในด้านนี้นะฮะดังนั้นก็เห็นตัวเลขอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกไปก็
อืม
นะสูงมาก
ยังมีอนาคตอยู่นะถ้าเกิดลูกหลานใครใกล้จบหรือยังทันก็เปลี่ยนสายได้มั้งครับอาจจะมีเวลา
ใช่
ค่ะโอ้แต่เขาบอกว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยไม่ต้องปริญญาตรีเลยเอาแค่เชี่ยวชาญหรือมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดนะ
อืม ครับ
อืม
ไม่รู้เขาจะทดสอบอะไรบ้างนะ
ใช่
อ๋อ
ก็คือนะฮะมันก็เป็นพื้นฐานในการศึกษากันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะที่นี่ก็ที่เมืองไทยด้วยนะฮะก็สเต็ม
อืม
ก็เด็กๆก็ศึกษามา
ค่ะ
อืม
ทางด้านนี้ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ในอนาคตแน่นอนนะฮะก็จะเข้าไปทำงานทางด้านบริษัทเหล่านี้ได้นะฮะเงินเดือนสูงๆกัน
คือรู้ basic การเขียนภาษา
อืม
คอมพิวเตอร์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการก็เหมือนคนที่นี่หลายคนที่สามารถทำงานด้านนี้ได้โดยไม่ต้องจบปริญญาตรีมาใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ก็มันก็เป็นวัฒนธรรมที่นี่เขาเปิดรับดีนะฮะ
ใช่ ค่ะเอาละเริ่มสนใจแล้วใช่ไหมเนี่ยเริ่มคิดเชิงบวกแล้ว
เนี่ย
ย้อนเวลากลับไปเยอะๆก่อนนะครับ
คุณนพรัตน์
<laughs> รู้สึกเวลามันจะไปข้างหน้าสำหรับผมเกินไปหน่อยแล้วฮะย้อนไม่ทันครับ
เอาละค่ะก็เป็นความหวังนะวันนี้สำหรับเรื่องราวดีๆขอบคุณคุณนพรัตน์คุณทรงพจน์และทีมงานนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ